วาทะลูบหลังวันนี้ขอเสนอสองกองหน้าคู่ขวัญ Head to Head กันว่าใครจะดีกว่า ทางด้านโอเว่นนั้นมีความเร็วและความคล่องตัวที่มีมากกว่ามิโรสลาฟ โคเซ่ ส่วนทางด้านโคเซ่ได้ลูกยิงและความแข็งแกร่ง มาดูจังหวะแรกลูกเปิดโหม่งลูกนี้ มิโรสลาฟ โคเซ่มีความสูงมีความแข็งแกร่งครับผม โหม่งเข้าไปได้ครับ ลูกต่อมาเป็นขึ้นเกมทางด้านลูกทุ่มและส่งมาทางไมเคิล โอเว่น เฟกช็อตแล้วก็ยิงด้วยซ้าย โอ้โห เรียบร้อยครับ 120 ตัวนี้ไม่ธรรมดาครับ ความคมถือว่าสูสี คู่คี่สูสีกันมากเลยครับ ไม่ว่าจะขวาจะซ้ายได้หมดเลยนะครับ ลูกนี้ตัดบอลได้กลางสนาม เอ็ดเซียงส่งมาซีดาน ซีดานไหลกุลลิต กุลลิตมาให้โอเว่น โอเว่นส่งต่อมาให้โคเซ่ โคเซ่หลบหลบหลอกหลอก จ่ายมาทางโอเว่น โอเว่นพลิกขวามาลูกนี้ปั่นโค้งๆครับ ประตูบอกว่าปัดยังไงก็ปัดไม่ออกครับ ลูกนี้เป็นประตูไปอย่างน่าสวยงามครับ แล้วดูครับเชฟบะบะบะตบตูดโชว์ครับ แล้วลูกนี้ตัดบอลได้กลางสนาม บัลลักแย่งบอล เอ็ดเซียงจ่ายมาทางไมเคิล โอเว่น โอเว่นจะทำไง หลบหนึ่งทีแล้วก็แทงมาลูกนี้มิโรสลาฟ โคเซ่เลี้ยงจี้จี้จี้เข้าไป แล้วกดด้วยขวาครับ โอ้โห มุมถนัดมุมเก่านี่ การยิงปั่นไซด์โค้งด้วยข้างเท้าข้างขวานี่ถือว่าเป็นลูกเก่งของมิโรสลาฟ โคเซ่มากๆ แล้วมาดูจังหวะนี้ มุมเดิมครับ ซีดานเห็นพื้นที่แล้วจ่ายไปให้โคเซ่ โคเซ่แต่งด้วยซ้ายแล้วยิงด้วยขวาแปแบบนี้ก็เรียบร้อยครับ มิโรสลาฟ โคเซ่ความคมนี่ถือว่ายืนหนึ่งจริงๆครับ แล้วมีที่ว่างอย่างนี้ให้โคเซ่ได้แปปั่นก็คงเรียบร้อยอะครับ แล้วมาดูลูกแทงทะลุช่องของไมเคิล โอเว่นไปหาโคเซ่ มุมนี้มุมเดิมแต่งเข้าขวาแล้วปั่นด้วยข้างเท้าข้างขวา โอ้โห ก็คือเรียบร้อยครับ มุมนี้มุมเก่งมุมบักของเขาเลยล่ะครับ แล้วมาดูลูกตัดได้จากกลางสนามและส่งให้โคเซ่เอี้ยวขวามาแล้วกดลูกนี้ก็ไม่พลาดครับ ลูกถนัดลูกเก่งของเขาคือการกดขวาที่ปั่นโค้งๆเข้าประตูไปอย่างน่ามหัศจรรย์ โดยสกอร์รวมที่เล่นไป 5 แมตช์มิโรสลาฟ โคเซ่ยิงไปทั้งหมด 5 ลูกนะครับ ส่วนโอเว่นยิงไปทั้งหมด 2 ลูกนะครับผม โดยสำหรับวาทะลูบหลังผมก็ยกให้มิโรสลาฟ โคเซ่เล่นได้เหนือกว่าไมเคิล โอเว่นมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงการโหม่งและความแข็งนะครับ โดยโอเว่นยิงไป 2 แมตช์ก็มีแค่ความเร็วและความคล่องตัวเท่านั้นครับ ส่วนใครจะตัดสินใจซื้อตัวไหนหรือเล่นตัวไหนก็เลือกสรรปันส่วนได้ตามใจชอบเลยครับ สำหรับวันนี้วาทะลูบหลังขอลาไปก่อน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากวาทะลูบหลังด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ